สวัสดีค่ะ ยงยี เก้าห้า ออโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะมีรถใหม่เข้ามาใหม่เลยค่ะ สดๆร้อนๆเลย อยากจะนำเสนอนะคะ รถเก๋งเล็กราคาเบาๆเลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ TOYOTA VIOS 1.5E ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ สีสันผิวพรรณสวยงามนะคะ ขออนุญาตเล่าประวัติรถคันนี้ก่อนนะคะ รถคันนี้เป็นรถมือเดียว ออกป้ายแดงมาเลยค่ะ เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงใช้งานคนเดียวนะคะ ดูแลดี แล้วก็เข้าศูนย์ตลอดเลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูบอดี้ภายนอกกันค่ะ จริงๆตัวนี้เป็นตัว Gen สาม นะคะ ไฟเฟยสวยโฉบเฉี่ยว ด้านหน้านะคะ ไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกส่องสว่าง มาดูด้านข้างนะคะ ตัวล้อนะคะ เป็นล้ออลลอย ขอบ สิบห้า ค่ะ ยางดีสี่เส้นเลย ไฟเลี้ยว เอ่อ ขอโทษค่ะ กระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยว ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มือ มือเปิดเป็นโครเมียม ด้านข้างก็กันศาสตร์มาจากโรงงานเลยค่ะ คันนี้สีสวยเลยค่ะ ลูกค้าดูแลดี ขออนุญาต ขออนุญาตเปิดด้านหน้านะคะ เรามาดูหน้าห้องเครื่องกัน เมื่อกี้ดูไปแล้วรอบหนึ่งแล้วค่ะ โอเค ป้ายอยู่ครบนะคะ มก ไม่มีทำส่งทำสีมานะคะ เนียนกริป สติกเกอร์แอร์อยู่ครบ เม็ดอาร์ครูทุกอย่างกลม เดิมหมดเลยนะคะ ฝากระโปรงไม่เคยถอดเลยน็อตไม่ขยับนะคะเนี่ย แต่ค่ะมาดูด้านหลังกันค่ะ ตัว Gen สาม ไฟก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ อ่า ด้านหลัง ท้ายใส่ของได้ค่อนข้างเยอะค่ะ ก็มี ยางอะไหล่อยู่ด้านใน ไปค่ะ ขออนุญาตพาไปดูด้านในเนาะ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงแป๊บนึง อวดโครงสร้างนิดนึง มาดูใกล้ๆเลยค่ะ รถคันนี้สวยจริงๆ อ่า นี่เลยค่ะ เม็ดอาร์คอยู่เป๊ะ โอ้เล็บจะหลุดไหมคะเนี่ย แน่นจัดเนี่ยไม่เคยทำอะไรเลย เนี่ยค่ะ มองเห็นไหม ทั้งสี่บานเลยเป็นแบบนี้ สวยปิ๊ง ไปค่ะ ไปดูด้านในกันนะคะ มาค่ะ เข้ามาดูในรถกันค่ะ ไป ด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำ แอร์เย็นมากเลย เข้ามาข้างในมา อยู่ด้านในกันแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ภายในสีดำ ดูแลง่ายเลย เบาะหนังสีดำ ได้สีน้ำเงินนะคะเนี่ย ด้านในนะคะ มีกล้องติดรถยนต์นะคะ แล้วก็มี กล้องมองถอยหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ เจ้าของคนเก่าติดตั้งจอมาเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้งานได้ปกติเลย ซี ดี Bluetooth ยู เอส บี เอ็ม พี สาม ครบหมดแล้วค่ะ ตัดแอร์หน่อย แล้วก็มาดูด้านหลังนะคะ เบาะเงาตึงเป๊ะ สวยงามนะคะ ประหยัดน้ำมันคันนี้ เติม อี ยี่สิบ ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะมี แอร์แบ็ก สองลูกฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งด้านหน้านะคะ ก็ตัวนี้บอกเลยว่าสวยค่ะ รถเดิมๆ หรืออยากจะเอาไปแต่งเพิ่ม จัดเลยค่ะ สีดำ ดุๆนิดนึง ก็จริงๆ คันนี้ค่ะ เหมาะสำหรับทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย หรือจะเป็นน้องๆที่จะขับไปมหาลัยนะคะ ก็รถคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ประหยัดน้ำมัน หรือลูกค้าท่านใดอยากเปลี่ยนรถนะคะ มาเป็นคันนี้ จะเปลี่ยนไซส์เล็กมาเป็นไซส์นี้ จะเปลี่ยนไซส์ใหญ่มาเป็นไซส์นี้ ตัวนี้ตอบโจทย์เพราะประหยัดน้ำมันมาก เพราะตอนนี้น้ำมันแพงสุดๆเลยค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทนะคะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ ไหนๆน้ำมันก็แพงแล้ว แถมค่าน้ำมัน สองหมื่น บาท ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube เพจร้าน เพจของเรา เก้าสิบห้า Auto Car นะคะ มีแอดมินตอบตลอดเวลานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย